พี่แจมตอนนี้เห็นโหเริ่มมีพรีเซนเตอร์เดี่ยว
อ๋อครับผมก็
เออเป็นไง
ก็มีมีมีเข้ามาอีก มีเข้ามาเยอะครับก็ยังไงก็ยังได้อีกนะ
เหรอ
ยังได้อีกนะ
ตอนนี้มีประมาณร้อยตัวได้แล้ว
ไม่ถึงขนาดนั้นนะถ้าถึงขนาดนั้นผมไม่อยู่นี่แหละ <laughs>
กี่ตัวแล้วประมาณกี่ตัวที่เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยว
โอ้ยนิดๆหน่อยๆครับยังไม่ถึงหลักสิบเลย
อ๋ออ๋อ
จะเป็นหลักสิบนิดๆหน่อยๆจริงก็ ก็เป็นแบรนด์ที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแหละว่าแบบเออวันหนึ่งสุดท้ายเราก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เขาอย่างเงี้ยนี่ก็ขอบคุณมากๆจริงแต่ยังมีอีกหลายๆแบรนด์ที่ที่เราอยากทำงานร่วมด้วยนะ
เออ เหรอ
ทุกแบรนด์เลยก็ว่าได้
ปกติลูกค้าเลือกเราเองหรือเราเข้าไปหาเขาแล้วบอก
ไม่รู้เหมือนกันผู้ใหญ่เป็นคนคุยผู้ใหญ่การให้น่าจะเห็นเราจากผลงานเราแหละ
จัดการให้ อ่า
ครับแล้วก็ตัวตนของเราด้วยอย่างเงี้ย
อ่ามีความประหม่าไหมพี่แจมเพราะปกติเรารับงานคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งแบบอุ๊ยเริ่มมีงานเดี่ยวเข้ามา
อือฮึ อ่าฮะ ก็ไม่นะครับมันมันชินแล้วพี่คือต่างคนก็ต่างมีมีมี part งานเดี่ยวของตัวเองอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็มีงานคู่ด้วยซึ่งมันก็ balance balance กันแหละ
อ่า
อืมอันนี้ก็แบบยังได้ยังได้ทุกงานได้หมด
แล้วผลงานคู่กันมันยังจะมีไหมพี่
ตอนนี้ก็ยังมี fan meet ครับมี fan meet ต่างประเทศที่ยังจัดอยู่เหมือนกันก็เอ่อเมื่อวานนี้เพิ่งกลับมาจากที่
อ่า
มาเก๊า
โหไปมาเก๊า
ใช่เพิ่งกลับมานี่ยัง jet lag อยู่เลยห่างชั่วโมงเดียวเอง
โอ้โหพ่อเอ้ยแล้วไป fan meet ยุโรปไม่ ไม่สลบสลายเลยเหรอ
<laughs> คุณเล่นคุณเล่น
เออ
เดี๋ยวจะมีต่อที่อ่า Japan
อ่า
ครับที่ Japan อีก
ก็คือทยอยไป fan meet ต่างประเทศเลยใช่ไหม
เป็นอ่าช่วงนี้จะอยู่ในเอเชีย
เออเออเออ
แต่ยังได้อีกนะ
เออ
จริงๆผมอยากไป world tour ด้วยซ้ำ
ว้าวฟิล์มแจม World Tour อย่างเงี้ยเหรอ
ได้หมดฮะ
อยากไปประเทศไหนมีไหมมีโซนยุโรปซอยมายัง
โอ้โห คือผมอะไม่มีในใจพี่แต่ผมผมอยากไปเจอแฟนๆทุกๆประเทศอะอยากรู้ว่าวัฒนธรรมเขาเป็นไงเพราะไปแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลย
เออ อ่า
บางประเทศไปอะบางที่ที่เราไปอะคือเขานั่งกันเงียบๆบาง
อ่าอ่า ไม่มีเอกลักษณ์
ก็นิดๆหน่อยๆแบบคือธรรมชาติของของคนที่นั่นอย่างเงี้ยครับแต่ที่เป็นประเทศไทยก็จะสุดหน่อย
อ่า เชียร์แบบน่ารักน่ารัก เออกรีดกราด
<laughs> รู้สึกว่าสุดๆแล้วที่ไทยถ้าพังออกมาได้คือพังไปขึ้นเวทีด้วยกันแล้ว
ทุกวันนี้พี่แจมทำงานหาเงินมาหาเงินมาเยอะๆเนี่ยยังเอาเงินไปทำอะไรอยู่ยังบริจาคยังไปช่วยน้องๆไปอะไรอย่างนี้อยู่ไหมคะ
โอ้ยเอาจริงมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นพี่มันก็พอกินพอใช้พออยู่แบบได้อย่างเงี้ยครับเรา
เออ ก็คือเลี้ยงครอบครัวได้พอ
ก็ก็ครอบครัวก็สบายขึ้นก็ทางบ้านก็แบบ
อ่า
renovate ผมก็ renovate บ้านให้
เสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้วแล้วก็บ้านตัวเองก็มีแล้ว
อ่าที่กรุงเทพใช่ไหม
แต่ก็ แต่ยังผ่อนอยู่นะยังผ่อนอยู่นะ
อันที่กรุงเทพผ่อน
ใช่
กี่ล้านกี่สิบล้านบ้านที่กรุงเทพ
โอ้ยไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึง
เออเอออันนี้คือซื้อซื้อเอาไว้อยู่
นก เขาเรียกว่านกน้อยทำรังแต่พอตัว
ตอนนี้อยู่ อ่า
ไม่ไม่เอาใหญ่มาก
ก็คือมันอยู่คนเดียวอยู่แล้วถูกไหมหลังนี้
ใช่ครับอยู่คนเดียวส่วนใหญ่คือห้องนอนเป็นห้องเก็บของ
เออเออ
เพราะว่าของที่แฟนคลับให้เราก็ต้องเอาไปเก็บเก็บไว้ผมไม่อยากเอาไปทิ้งไง
อ่า
อืม
เออ
ครับ
แล้วตอนนี้คือรายได้เข้ามาเราแบ่งสัดส่วนยังไงลูก
ก็โอ้โหมันแบ่งแบ่งเยอะพี่มีแบ่งเก็บแบบผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผมใช้อะไรบ้างส่วนใหญ่มันจะไปอ่ามันจะไปอยู่ที่เงินเก็บมากกว่า
อ่า
แล้วก็จะมีเงินที่เราใช้แบบเอาอยากเราอยากใช้อะไรเราก็ใช้อย่างเงี้ยก็จะแบ่งไว้ประมาณนิดๆหน่อยๆประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ
เออก็คือมีแบ่งสัดส่วนชัดเจนจะได้แบบไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน
อืม ใช่เพราะเราก็มีแผนอยากทำธุรกิจของเราด้วย
โอ้ยอยากทำอะไรฮะ
อ่า <laughs> เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังแล้วกัน
เปิดช่องทีวี
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับแบบขายของอะไรอย่างนี้แหละ
ออนไลน์เหรอ
ใช่ครับออนไลน์
เป็นแบบผลิตภัณฑ์เลยหรือยังไง
ไม่เป็นไม่เป็นผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์อ่ะเคยคิดไว้เหมือนกันเพราะตัวเองอ่ะชอบมีปัญหาเรื่องแพ้เรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้ ยังยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นอยากขายเป็นแบบของใช้มากกว่าชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
สไตล์ผู้ชาย
เดี๋ยวลองดูว่าแบบ ว่าจะเป็นอะไร final แล้วจะเป็นอะไรจริงๆอืมอันนี้ยังไม่กล้าบอกเหมือนกันกลัวบอกไปแล้วไม่ขาย
อ่า
<laughs> โดนด่าอีก
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ